สวัสดีครับท่านที่เคารพ ตรงนี้คือสามแยกคลองทรายนะครับ หน้าอบจ.จันทบุรี ตรงนี้ ดูใน Google เขาจะมีโครงการจะทำทางสะพานยกระดับข้ามนะครับ แต่ดร.ประวัติบอกว่าทำสะพานข้ามไม่มีประโยชน์สำหรับชาวจันทร์เลย เพราะว่ารถที่จะเลี้ยวเข้าเนี่ย เขาเลี้ยวเข้าบายพาสตากสินเนี่ย ถ้าเป็นสะพานเนี่ยเขาก็จะเลี้ยวไม่ได้เขาก็ยังต้องติดไฟแดงเหมือนเดิม แต่ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ย ตรงหน้าอบจ.เนี่ยยังมีถนนทำฟ้างได้อีกสองเลน เนี่ย สามารถ สามารถไปทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าตรงหน้าไทยวัสดุนะครับหน้าไทยวัสดุ รถจะเข้าจันทร์เนี่ยมาถึงตรงนี้ก็ เข้าเลนซ้ายขึ้นยูเทิร์นยกระดับมาถนนบายพาสตากสินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบท่าจุ้ยเลยนะครับไม่ต้องหยุดเลย ถ้าทำเป็นสะพานเนี่ยรถที่จะเข้าบายพาสตากสินเนี่ยก็ต้องติดไฟแดงเหมือนที่คอยอยู่นี่นะครับ แต่ที่รถจะออกจากบายพาสตากสินไปมะขามเนี่ยไม่ค่อยมีเลย ไม่ค่อยมีนะครับ ฉะนั้นรถที่ออกเนี่ยใช้ยูเทิร์นแปดเลนไปยูเทิร์นตรงทางเข้าเขาตะนกได้ แต่ตรงนี้ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าหน้าไทยวัสดุแค่ตัวเดียวก็จะแก้ปัญหารถติดที่เขาระยาได้ รถที่จะเข้าจันทร์น่ะไปเข้าที่เขาระยาก็ทำให้รถติด แต่ถ้าเลี้ยวมีเกือกม้าแบบท่าจุ้ยก็จะเข้าได้ตลอดเวลาอ่าแบบนี้นะครับเนี่ยที่เขาเลี้ยวเนี่ยอ่า ฉะนั้น ขอให้ อ่ากรมทางหลวงเปลี่ยนแบบนะครับเพราะถ้าทำเป็นสะพานยกระดับเนี่ยมันจะบังอบจ.คนที่ออกมาจากทางนี้ก็มองไม่เห็น แล้วก็หลายๆอย่างอ่ะ แล้วถนนตรงนี้ก็เป็นคอนกรีตอย่างดีแล้วถ้าทำสะพานก็ต้องมารื้อต้องอะไรอีกหลายอย่างอ่าแล้วก็ต้องปิดถนนอาจจะต้องปิดถนนเวลาก่อสร้างถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าไม่ต้องไม่ต้องปิดถนนเวลาก่อสร้าง จึงสะดวกแล้วก็ดีแล้วก็ดร.ประวัติบอกว่าราคาก็ประหยัดด้วยเอ่อทำยูเทิร์นเกือกม้าตัวเดียวให้รถที่จะเข้าจันเนี่ยที่จอดคอยเนี่ย ขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแล้วก็เข้าได้ตลอดเวลาเอ่อ ธรรมดาตอนนี้รถจะจะมาคอยเนี่ยจะเข้าตรงนี้เข้าบายพาสตากสินไปพญาตังกันเยอะไม่ค่อยนิยมไปติดที่เขาระยาแล้วนะครับเขานิยมไปทางนี้กันเอ่อฉะนั้นทำยูเทิร์นเกือกม้าเนี่ยจะเลี้ยวได้ตลอดเวลา ถ้าคนจะเข้าจันน่ะถ้าทำสะพานยกระดับทำอุโมงค์ ไม่ได้ประโยชน์สำหรับชาวจันทร์เลย ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยชาวจันทร์ได้ประโยชน์เต็มๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทางหลักก็วิ่งได้ตลอดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองฝ่ายถ้าทำสะพานยกระดับเนี่ยจะได้ทดทางไกล อย่างเดียวฝ่ายเดียวทางใกล้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเห็นไหมครับเนี่ยรถจอดคอยเนี่ยอ่า ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์สะพานยกระดับเนี่ยไม่ได้ประโยชน์สำหรับชาวจันทร์เลยนะครับถ้าเถาระยาทำอุโมงค์ก็ยังเข้าจันทร์ไม่ได้อยู่อย่างนั้นแหละยังก็ต้องติดไฟแดงเสี่ยงกับอุบัติเหตุ และตอนนี้รถพ่วงเยอะด้วยถ้ามีไฟแดงเนี่ยเขาอาจจะเบรกไม่ทันอาจจะชน ฉะนั้น รถมันเปลี่ยนนะครับดูรถพ่วงนะครับเนี่ย รถพ่วง ถ้ามีไฟแดงเนี่ยถ้าเขาเบรกไม่อยู่มันก็อะไรจะเกิดขึ้นครับเนี่ยเห็นรถเพจรถพ่วงไหมครับ ฉะนั้น ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้ามันก็ไม่ต้องมีไฟแดงมาถึงก็เลี้ยวเข้าตลอดเลยผ่านตลอดแบบท่าจุ้ยเลยอ่าเนี่ยฉะนั้นรถเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนแบบถนนแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปทำแบบดั้งเดิมอ่าแบบดั้งเดิมเนี่ยคือสะพานอุโมงค์แบบเก่าแต่ยุคนี้มันต้องทำแบบที่ว่าเวลาก่อสร้างไม่ต้องปิดถนนนะเพราะการปิดถนนเนี่ยการขนส่งก็ เสียหายจะอ้อมปิดถนนแล้วให้ไปอ้อมเขาสับบาปเนี่ยมันไกลเกินไปนะครับดูในพิมพ์เขียวในสมุดที่ทำประชาพิจารณ์น่ะถ้าทำเกือกม้านี่ไม่ต้องทำไม่ต้องย้ายถนน ไม่ต้องย้ายรถ อะไรหลายๆอย่างอะดีหมดทุกเรื่องเลยดรประวัติท่านไปคัดค้านท่านก็บอกว่าอย่างนี้นะครับครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ